สวัสดีครับ วันนี้ จะมาพูดถึง วิชานะปัดตลอด หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลี หลวงปู่โต๊ะ ท่านได้สร้างวัตถุมงคลไว้หลายชนิด เช่นพระสมเด็จ พระผง พระปิดตา พระกริ่ง พระเหรียญ ล็อกเก็ต และตะกรุด ล้วนเป็นที่นิยมของลูกศิษย์ เชื่อกันว่ามีพุทธคุณสูง ไม่ว่าด้านโชคลาภ ความเจริญรุ่งเรือง อีกทั้งแคล้วคลาด ป้องกันภยันตรายทั้งปวง เสน่ห์เมตตามหานิยมเป็นเลิศ วิชาอาคมสำคัญ ที่หลวงปู่โต๊ะได้สำเร็จ คือวิชานะปัดตลอด กล่าวกันว่า ผู้ที่สามารถเรียนวิชานี้สำเร็จ จะต้องมีสมาธิที่กล้าแข็งมาก เพราะต้องเพ่งสมาธิ ไปที่ตัวอักขระเลขยันต์ที่ได้จารลงบนกระดานชนวน ให้ทะลุ จากด้านบนลงไปปรากฏ เป็นอักขระเลขยันต์ใต้กระดานชนวนได้ หรือเพ่งจนอักขระเลขยันต์ทะลุกระดานชนวนนั่นเอง จึงถือว่าสำเร็จวิชา หลวงปู่โต๊ะได้ศึกษาวิชานี้จากหลวงพ่อโชติ วัตโน คลองบางแวก ลูกศิษย์เล่ากันว่า หลวงปู่โต๊ะได้ใช้วิชานี้ ครั้งถูกนิมนต์ไปวัดเล่งเน่ยยี่ สืบเนื่องจาก หลวงปู่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในขณะนั้น หลวงจีนวัดเล่งเน่ยยี่ จึงนิมนต์หลวงปู่ไปเจิมป้ายที่วัดเล่งเน่ยยี่ ซึ่งป้ายดังกล่าวอยู่สูงจากพื้นมาก และไม่มีการจัดเตรียมบันไดไว้ให้หลวงปู่เลย เมื่อหลวงปู่ไปถึง ก็มิได้ว่าอะไร ก็ทำพิธีให้จนเสร็จเรียบร้อย แล้วเตรียมเดินทางกลับวัด หลวงจีนเลยทักหลวงปู่ว่า หลวงปู่ลืมเจิมป้ายครับ แต่หลวงปู่โต๊ะก็ตอบกลับไปว่า เจิมให้แล้วนี่ หลวงจีนถึงกับงง เพราะเห็นอยู่ว่า หลวงปู่ตั้งแต่มาถึงยังไม่ได้ลุกไปไหนเลย และจะไปเจิมป้ายได้อย่างไร และป้ายก็อยู่สูงมาก หลวงปู่โต๊ะท่านบอกว่าไปดูเถอะ เรียบร้อยแล้ว เมื่อทุกคนไปตรวจดูตรงป้าย ก็ปรากฏรอยเจิมเรียบร้อยแล้วจริงๆ งานนี้ตะลึงในปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ไปกันทั้งย่านเยาวราชเลยทีเดียว หลวงปู่โต๊ะจะถูกนิมนต์ไปปลุกเสกวัตถุมงคล งานใหญ่ๆแทบทุกงานในสมัยนั้น ครั้งหนึ่งท่านไปปลุกเสกที่จังหวัดนนทบุรี ปรากฏว่าได้มีผู้คนจำนวนมากที่ไปร่วมงาน ได้เห็นแสงประหลาดไหลออกจากมือของท่านขณะปลุกเสก ไหลไปตามสายสิญจน์ที่โยงไว้ ต่อมาศิษย์หลวงพ่อแพร วัดพิกุลทอง เล่าให้ฟังว่าได้ไปกราบสนทนากับหลวงพ่อแพร ซึ่งเป็นพระเกจิดังสมัยนั้น หลวงพ่อแพรท่านได้เล่าว่า เคยปลุกเสกร่วมกันกับหลวงปู่โต๊ะ และพบว่าพลังจิตหลวงปู่โต๊ะนั้นสูงมาก มีสมาธิที่แก่กล้า จึงแนะนำให้ลูกศิษย์ไปเช่าบูชาวัตถุมงคลหลวงปู่โต๊ะไว้ อีกหน่อยจะหายากมาก และเป็นสิ่งที่สูงค่ายิ่ง ปัจจุบัน วัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะมีสนนราคาที่สูงมาก เป็นที่ต้องการของลูกศิษย์และนักสะสมอย่างมาก เพราะประสบการณ์ที่ประจักษ์ในพุทธคุณ ในวัตถุมงคลของท่าน ปัจจุบันวัตถุมงคลหลวงปู่โต๊ะนะครับ นิยมมากนะครับ แทบทุกชนิดเลยนะครับ ที่ท่านเสกไว้ ใครพบเจอก็เก็บบูชากันได้นะครับ วันนี้ก็มาพูดถึงวิชานะปัดตลอดนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในวิชาที่ท่านเรียนมานะครับ หลวงปู่โต๊ะ ท่านเรียนมาหลายวิชานะครับ วันนี้ก็มาชมเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ